แล้วไม่ใช้ก็ทำ ทำยังไงคะ
ไม่ดำใช่ไหมคะ
ไม่ดำใช่ไหม คือเขาก็อาจจะหมายความว่าไม่ใช้โรลออน มันก็ยังดำครับ แล้วแก้ยังไง บางทีคนเราไม่มีกลิ่นตัวหรอก แต่การที่มันเกิดการดำที่บริเวณจุดพับต่างๆของร่างกาย ต้องดูด้วยเราเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือเปล่าครับ ถ้าบางคนเป็นคนเจ้าเนื้อครับผม เกิดเป็นคนเจ้าเนื้อนะ เวลาเดินครับ สังเกตเนื้อส่วนนี้ครับ ก็ใหญ่ครับ มันจะเสียดสีกับจุดที่เป็นบริเวณใต้รักแร้ครับ ซึ่งเป็นหนังอ่อนครับ เสียดกันไปเสียดกันมาครับ มันก็ไม่ต่างกับการที่คุณหาอะไรมาเสียดสีเป็นผิวหนังบนรักแร้ครับ มันก็ดำครับ เข้าใจไหมฮะ แล้วที่ตามมาครับ เขาเองอาจจะเป็นคนที่แพ้เหงื่อของตัวเอง ถ้ากรณีเป็นแพ้เหงื่อ สังเกตได้ง่ายว่ามีเหงื่อออกเมื่อไหร่ปุ๊บคันยิบๆ อย่างเงี้ย อันนี้คือต้องไปหาหมอนะครับ ในกลุ่มที่เป็นหมอผิวหนังนะครับ อันนี้ต้องรักษานิดนึงนะครับ การป้องกันไม่ให้รักแร้ดำนะครับ ก็คือต้องน้ำหนักตัวต้องอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ อย่างที่สองนะครับ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการแพ้ โดยปกติผมก็จะพูดเสมอครับว่าต้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำหอมส่วนผสมครับ และตามมาครับ ต้องไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดการขัดสีกับบริเวณรักแร้ครับ เพราะผิวรักแร้เป็นจุดที่มีความอ่อนและบอบบางครับ ถ้ามีการกัดสีบ่อยๆย่อมเกิดการดำเกิด